ทะเลที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ บัดนี้เงียบงัน ผู้คนหายไปทีละคน ไม่มีใครกล้าลงน้ำอีกต่อไป ในวันที่ท้องทะเลถูกปีศาจครอง แต่วันนี้เด็กชายผู้หนึ่งจะลุกขึ้นสู้ เมื่อกำไลทองและผ้าแพรแดงตื่นขึ้น ตำนานของนาจาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีการเล่นน้ำริมฝั่งอีกแล้ว เพราะผู้คนเริ่มหายตัวไปทีละคน ทีละคน บางคนหายไปกลางทะเลในวันที่ฟ้าใส บางคนเพียงลงไปหาหอย แล้วไม่กลับขึ้นมาอีกเลย ข่าวลือแพร่กระจายว่า องค์ชายสามแห่งทะเลตะวันออกตงไห่ อ้าวปิง ลูกชายของมังกรเจ้าสมุทร คือผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เหล่านี้ เขาเรียกเก็บส่วยจากชาวบ้านอย่างไม่ยุติธรรม บางครั้งก็ส่งพายุลงมาทำลายเรือ ทำให้ผู้คนหวาดกลัว และไม่กล้าเฉียดใกล้น้ำอีกเลย แต่ในวันที่คลื่นทะเลสงบผิดปกติ เด็กชายผู้หนึ่งกลับยืนอยู่ตรงนั้น นาจา เขาจ้องมองทะเลที่ไร้ผู้คนอย่างสงบนิ่ง ที่ข้อมือของเขามีกำไลทองวาววับ ที่เอวมีผ้าแพรแดงผืนเล็กพริ้วไหว ของสองสิ่งนี้คือของที่เขารักที่สุด แต่เขายังไม่รู้เลยว่ามันคืออาวุธวิเศษที่จะเปลี่ยนชะตาโลกได้ พื้นทะเลเริ่มสั่น ฟองคลื่นลอยขึ้นจากเบื้องลึก มังกรน้ำสีครามร่างใหญ่ทะลักขึ้นจากทะเลตรงหน้านาจา ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความสง่างาม แต่แฝงความเกรี้ยวกราด นาจาไม่รู้ว่านี่คือองค์ชายสาม เทพแห่งท้องทะเล เขาเข้าใจว่าเป็นอสูรตนใหม่ที่ขึ้นมารังแกชาวบ้าน ทันใดนั้นกำไลทองที่เคยแน่นอยู่กับข้อมือหลุดออกมาเอง มันขยายขนาดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เปล่งแสงออกเหมือนรู้ใจเจ้าของ นาจาตกใจ รีบคว้าไว้แน่นตามสัญชาตญาณ แล้วเขาฟาดมันไปเต็มแรงใส่ยอดเศียรมังกร มังกรร้องคำรามด้วยความเจ็บปวด อ้า อ้า ผ้าแพรแดงที่เอวเขาก็พลิ้วออกมาเองราวกับมีชีวิต หมุนรอบกลางอากาศ แล้วพันร่างของมังกรแน่น ก่อนสะบัดฟาดลงพื้นอย่างแรง เสียงดังสนั่น ร่างของมังกรน้ำสงบนิ่งอยู่กลางหาดทราย เปลือกเกล็ดสีครามยังสะท้อนแสงแดด แต่ไร้การเคลื่อนไหว ไม่มีเสียงคำราม ไม่มีแววตาอีกต่อไป นาจาชะงัก เขามองกำไลในมือกับผ้าแพรแดงที่ลอยกลับมาพันเอว เขาเองอย่างแผ่วเบา ทำไม ของพวกนี้ถึงทำแบบนี้ได้ ข้าไม่ได้อยากฆ่าใคร ณ ใต้ผืนน้ำลึกเบื้องล่าง จงหยี่ ขุนนางแห่งวังมังกร ผู้มีหน้าที่ตรวจการทั่วท้องทะเล ยืนสงบนิ่ง ท่ามกลางม่านคลื่น เขาเห็นทุกอย่าง และรู้ทันทีว่า ศึกนี้จะไม่จบแค่ตรงนี้ ข้อคิดท้ายตอน บางครั้ง การกระทำเพียงเล็กน้อย อาจก่อให้เกิดเรื่องใหญ่เกินคาด และแม้ว่าเราจะไม่ได้ตั้งใจจะทำผิด แต่เมื่อผลได้เกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องกล้ายอมรับ และเรียนรู้จากมันอย่างกล้าหาญ ทุกการกระทำย่อมมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้ และนาจากำลังจะเรียนรู้บทเรียนสำคัญของชีวิต อย่าพลาด อี พี สี่ ค่ะ ถ้านิทานของบัวเสียงฟ้าทำให้คุณยิ้มนิดๆ กดติดตามไว้ คราวหน้าจะเล่าให้ฟังอีกนะคะ